พี่ครับผมขอรถหน่อยครับผมไหว้แล้วพี่
แล้วเอกสาร
ผมไหว้ ผมไหว้แล้วพี่
ถ้าเกิดรถเองเป็นรถลักมาล่ะ
ข้าวผมก็ยังไม่กินครับเนี่ย จะไปกินข้าว
ฮะ เองชื่ออะไร
เอารถผมไปทำไม พี่เอารถผมไปทำไม ไปขี่ตรงไหนผมผิดอะไรเนี่ย พี่ยกรถผมไปได้ไงเนี่ย
บอกแล้วไงบอกยึดไปตรวจสอบก็ตามเอาเอกสารไปตรวจสอบที่โรงพัก
พี่เอาเดี๋ยวเอาตังค์เอาตังค์ผมลงมาก่อนผมไม่มีตังค์ พี่จะเอาผมไปได้ไงผมขี่อยู่แถวบ้านเนี่ย
เองมีเอกสารมีคู่มือรถไหม
มีมีมีเดี๋ยว
มีอยู่ไหน
อยู่ห้องครับ
ฮะ
เออ
มีมีตอนตำรวจเขามาตรวจไหม
เออผมไม่ได้พกฮะ
เออไม่ได้พบแล้วแล้วมันผิดไหมล่ะเขาเขายึดไปตรวจสอบ
แล้วจะยกรถผมไปได้ไงเนี่ย
เอาก็ยึดไปตรวจสอบก็บอกยึดไปตรวจสอบ
อ้าวเดี๋ยวผมถ่ายทะเบียนนะครับ
มาถ่ายถ่ายอยากถ่ายอะไรถ่าย
อ้าว
เอ็งไม่โพสต์เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่แจ้งความกลับ
ครับได้เพราะว่าผมขี่รถมาเฉยๆนะครับ
แล้วรถมันถูกต้องไหม
แล้วนี่เขามาจับผมมา
บัตรประชาชนมา
เขามาจับผมไม่ได้พกบัตรประชาชนครับผมไปหาลูกมาครับ
บัตรประชาชนมา บัตรประชาชนมา
ผมไปหาลูกพ่อฉายมานะครับ
อ่ะอย่างนั้นกูจับมึงบัตรประชาชนไม่พกอีกเอา
ผมไปหาลูกมาแล้วก็มายึดรถผมเฉยเลยครับ ดูนะครับ
เอ็งทำถูกเมื่อไหร่
ผมก็ไม่ถูกพี่ก็ทำไม่ถูกครับพี่มายกรถผมได้ไงครับ
ทำไม่ถูกเนี่ยแล้วรถเอ็งถูกกฎหมายไหม
รถผม ดูครับดูเนี่ยถนนเนี่ยครับไปหาลูกมาครับ เนี่ยลูกอยู่แค่พระฉายเนี่ยครับ เขายกรถผมขึ้นรถได้ไงครับ ผมขอรถผมคืนนะครับพี่ผมจะไปทำงานแล้ว ผมไม่มีรถทำงานพี่ เสียเวลาผมด้วยครับ
เอ็งไม่โพสต์ประจานตัวเองไงเอ็งไม่เอ็งไม่มีหลักฐานก็ดูอย่างถ้าเกิด
เสียเวลาผมด้วยครับเนี่ย
ถ้าเกิดรถเอ็งเป็นรถลักมาล่ะ
ข้าวผมก็ยังไม่กินครับเนี่ย จะไปกินข้าว
ฮะ เอ็งชื่ออะไร
ผมชื่ออนันทวัฒน์บุญโตแสงครับ
แล้วเกิดท่านเป็นรถลักมาล่ะ
ไม่ได้รักหรอกครับผมยืนยัน
และเอกสารรถอยู่ไหน
พี่ครับผมขอรถหน่อยครับผมไหว้แล้วพี่
และเอกสาร
ผมไหว้ ผมไหว้พี่
บัตรให้ดูยังไม่มีเลย
ผมไหว้มันอยู่ห้องครับผมแค่ไปหาลูกมาครับ ผมไหว้ครับผมนั่งไหว้เดียว
ไม่ต้องมาไหว้
ไม่ต้องไม่ว่า
ผมไหว้แล้วครับ
เขาคุยดีๆเนี่ย
เราแสดงปฏิกิริยาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ผมไม่ได้มีปัญหาเลยครับพี่
ไม่มีปัญหาแล้วถ่ายยังถ่ายคลิปถ่ายอะไรอีก
ป้า
เอาเถอะทำไปเถอะอยากทำ
อะ
เอ๊ะวิชานี้เองมาดูนี่เองถ่ายรถรถเองเนี่ยนี่
ทำอะไรทำเลย
ครับครับ
มาถ่ายนี่เอาเอาโทรศัพท์มาถ่าย รถเองมี
เนี่ยรถผมนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรหายเปล่า
เออ เออมีอะไรเออ
เออถ่ายรถเองไว้มีป้าย
เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายไว้
ป้ายทะเบียนแผ่นป้ายติดภาษีมีไหม
นี่ครับรถผม
มีไหม
เออ
มีมีแสดงให้ตำรวจดูว่า
เนี่ยครับ ดูทางนี่นะครับ ทางเนี่ยไปหาลูกมาครับ แค่ขี่ไปหาลูกมานะครับ เนี่ยมายกรถผมขึ้นรถได้ไงครับดูดิ บัตรอะไรก็ไม่แสดงครับ บัตรตำรวจก็ไม่แสดงผม
ไม่แสดงอะไรเขาบอกเองแล้วว่าเป็นตำรวจตั้งแต่แรกแล้ว
ตำรวจก็ไม่แสดงบัตรครับ
เองไม่ขอดูเขาล่ะ
อ้าวผมขอดูบัตรครับ
อ้าว
โอเคครับ ดูชื่อครับ
แล้วบัตรประชาชนเองอ่ะ
ผมขอดูชื่อดูบัตรครับ
บัตรประชาชนเองล่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู
ผมขอรถผมเลยพี่ผมจะไปทำงานแล้วครับ
ถ้ารถเองถูกต้องเอาหลักฐานมาแสดงพี่ให้คืน เอา
ครับขอบคุณครับ
ดูยัง แล้วอีกครั้งนี้พี่ดูเองมั่ง
นี่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
อ่าบัตรประชาชนเองมา
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวคุยกันก่อนเองเอาบัตรประชาชนมา
ประชาชนอยู่ห้องอยู่ห้องครับผมไม่ได้พกมาติดตัวมาจริง
เองไม่พกบัตรประชาชนเดี๋ยวจะปรับเองอีก
ครับครับ
นะ